สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องเกอร์พามาชมต้นหมากผู้หมากเมียนะคะ ของดีมีประโยชน์รีบปลูกด่วน เพราะเพาะพันธุ์ง่ายค่ะ จัดสวนหย่อมก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสีสันเขาสวยมากเลยค่ะ มีหลายสายพันธุ์ค่ะ บ้านใครจะปลูกไว้ จะอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ จะเจริญค่ะ ช่อ ช่อดอกอ่อนๆ นำมาทำอาหารได้นะคะ ส่วนใบทำยาได้ค่ะ สมุนไพรต่างๆ แก้ปวด การขยายพันธุ์นะคะ การตอนปักชำกิ่ง เพาะเมล็ด ชำน้ำแยก แยกหน่อ ต้นนี้ปลูกง่ายค่ะ รากออกเร็วด้วยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ไปจัดสวนหย่อมก็ได้นะคะ เวลามีงานประดับตามงานนะคะ เพราะว่าสีเขาจะโดดเด่นมากเลยค่ะ หมากผู้หมากเมีย งานพิธีมงคลนะคะ งานแต่งงาน เขาจะปลูกกันนะคะ เขาจะเป็นคู่กันเลยค่ะ หมากผู้หมากเมียนะคะ จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ กิ่งแก่ๆนะคะ แก่มากเลยค่ะ เขาก็จะมีหน่อออกมานะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย นี่ค่ะ จะมีหน่อออกมาตามต้นนี่ค่ะ ตามกิ่งแก่ของเขานะคะ นี่ก็แยกหน่อค่ะ สามารถแยกหน่อได้เลยนะคะ กิ่งตอนหรือตอนนี้เนี่ย นี่สามารถตัดได้ค่ะ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนนะคะ เราก็จะได้หลายต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบเขาสีสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ อย่าลืมปลูกไว้ประประจำบ้านนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้มงคลนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าน้องเกอร์ก็จะมาทำเป็นคลิปที่เพาะพันธุ์ให้ดูนะคะ ขยายพันธุ์นะคะ ว่าเขาขยายพันธุ์แบบไหนนะคะ หมากผู้หมากเมียค่ะ มีปลูกไว้ประจำบ้านก็ดีเหมือนกันนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ คลิปนี้น้องเกอร์ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ กดติดตามคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ